นักวิทยาศาสตร์ทุกคนรู้ข้อจำกัดของตัวเองดีครับ นี่คือข้อจำกัดของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายคุณลองดูสิ ถ้าบอกว่าให้วิ่งรอบสนามฟุตบอลเนี่ยประมาณ3รอบไม่มีปัญหาหรอกวิ่งได้ แต่บอก10รอบสิทุกคนบอกบ้าเลย เห็นปะ มันติดบล็อกของตัวเองด้วยข้อจำกัดครับ ทุกๆการสร้างมันเลยมีข้อจำกัดสำหรับแต่ละคน แต่ข้อจำกัดนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นว่าใครเป็นคนที่เอามาใส่หัวเราว่าเนี่ยคุณทำงานได้แค่นี้นะ วันนี้คุณทำได้5 โมงนะ วันนี้คุณทำได้2 ทุ่มทุกคนถูกฝังเรื่องนี้มา ตั้งแต่การจ้างงานจากบริษัทแล้วไง พอมาทำของตัวเองอ่ะส่วนใหญ่ข้อจำกัดมันจะเกิดขึ้น ไม่มีใครทำเกินนี้ ผมการันตีให้ได้ เพราะ ผมก็เคยอยู่ในองค์กร เคยอยู่ในบริษัท และไอ้เรื่องนี้มันเหมือนกับอัตโนมัติ ในตัวเอง บางคนเรียกว่าไม่มีวินัย บางคนบอกมีสมาธิไม่พอ นะแต่จริงๆแล้วมันถูก กระบวนการที่เราเคยใช้ชีวิต แล้ว ระบบทั้งสมองทั้งร่างกายเรามันมีการจำเรื่องราวในอดีต ซึ่งการจำนั้นมันถูกส่วนผสมอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา อันนี้ถ้าจะเรียนรู้ลึกก็จะอยู่ในคอร์สของผม เพราะว่ามันจะต้องไปปรับเปลี่ยนเรื่องนั้น มันดูเหมือนง่ายครับ นะแต่อัตราการเปลี่ยนนิสัยของแต่ละคนไม่ได้ง่าย